ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ เรามีพระปิดตาปลดหนี้ ญสส 97 พรรษา สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวกันนะคะ ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพระปิดตาปลดหนี้ ญสส 97 พรรษา สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก องค์นี้ออกเมื่อปี 2553 ค่ะ ปีนี้ 2564 นับไปแล้วพระองค์นี้ก็ 11 ปีแล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะ พระปิดตาองค์นี้นะคะ จะมีการลงรักปิดทองพันสายสิญจน์ในพิธี รวมทั้งฝังตะกรุดด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะมีการปิดจีวรของสมเด็จพระสังฆราช รวมถึงต่อโค้ดนะ และหมายเลขกำกับค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะ หมายเลข 2333 พระปิดตาองค์นี้นะคะ ทำพิธีพุทธาภิเษกครั้งที่ 1 ณ วัดบวรค่ะ เมื่อวันที่ 8 เดือน 8 ปีพุทธศักราช 2553 โดยมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดชนะสงครามเป็นประธานจุดเทียนชัย และก็มีพระคณาจารย์อีก 5 รูปนั่งปกด้วยนะคะ และได้ทำพิธีพุทธาภิเษกครั้งที่ 2 ณ วัดสุทัศน์ค่ะ เมื่อวันที่ 9 เดือน 9 ปีพุทธศักราช 2553 มีคณาจารย์เจริญพระพุทธมนต์ 9 รูป จากนั้นก็เริ่มสวดพิธีพุทธาภิเษกพร้อมสวดยันคาถาค่ะ สังเกตไหมคะว่า พระปิดตารุ่นนี้ค่ะทำพิธีพุทธาภิเษก2ครั้งค่ะ ครั้งแรกที่วัดบวรวันที่ 8 เดือน 8 ครั้งที่ 2 ที่วัดสุทัศน์วันที่ 9 เดือน 9 พระปิดตารุ่นนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบในการปลุกเสกครบถ้วนค่ะ รวมถึงมวลสารที่นำมาประกอบ จึงควรค่าแก่การบูชา และถือว่าเป็นมงคลสูงสุดค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของพระปิดตาปลดหนี้ ญสส 97 พรรษา สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ที่เป็นมงคลสูงสุด และคู่ควรแก่การบูชา ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura นะคะ ขอบคุณค่ะ